น ชื่ออะไรครับเนี่ย
พี่จุยฮะ
ชื่ออะไรเหรอครับ
แอนนาเบล
ว้าวแอนนาเบลเหรอ
ว้า
สวัสดีนะ
ครับ
สวัสดี
สวัสดีนะ
สวัสดีครับสวัสดีครั
สวัสดีครับ
บอืม
สวัสดีครับ
อยากฝันร้ายจังเลยอยากฝันร้ายจังเลย
สวัสดีนะ ชื่ออะไรเหรอนะมีแฟนหรือยังนะ
ชื่อแอนนาเบลครับ
มีแฟนหรือยังเอ่ย
มีป้ามีม้าชื่ออะไรเหรอนะ
แฟน ฮะ
มาชื่ออะไรเหรอนะ
แต่ดีชื่อซาลีครับ
อืม อายุเท่าไหร่เหรอครับอายุเท่าไหร่เหรอครับ
อายุ8 ขวบครับ
ว้า
เรียนอยู่ที่ไหนเหรอนะ
ว
โอ้
ไอ้จุกมึงน่ารักมากมั้งเนี่ยไอ้สัส
ไม่ได้เรียนครับ
อายุเท่าไหร่แล้วนะ
อืม
8 ขวบครับ
เรียนอยู่ปอะไรนะ
แล้ว
เรียนไม่จบครับเก่งเกินไป
นี่คือบีบจมูกแล้ว
เด็กเดินอะไรนะ
หนูเต่งเกินไป
เด็กเดินเหรอนะ
เต่งเกินไป
เฮียก็ส่งเฮียอะไรกูอีกเนี่ยเฮียนี่ส่งความเฮียอะไรกูอีก
หนูเรียนเต่งไป
แม่ชื่ออะไรนะ
ไม่มีมามี
มีช็อกโกแลตไหมมีช็อกโกแลตไหมอยากกินช็อกโกแลตจังเลย
แล้วป่าปีเขา
ไม่มีซอสกะแลตเลยคะ
มีโอวังติงไม้นะ
อยากกินช็อกโกแลตอยากกินช็อกโกแลตอยากกินไมลงไมโล
โนวันตินไม่มี พี่จุด
มีจืดอะไรนะ
นี่ไงพี่จุด หน้าเถาๆนี่ไง
หน้าขาวๆนั่งในน้ำ
เราซื้ อน้องชูเราซื้อน้องจูเรียกเราน้องสูด้วย
พี่จุดพี่จุด พี่จุดที่ขโมยตาหนูแล้วกระโดดลงน้ำไป
ที่จุดที่ขโมยตาหนูเหรอนะ
เราไม่ได้รักตังแกเราไม่รักตังแกเราไม่มีตัง
พี่เอาตาหนูพี่เอาตาหนูไป พี่รักตาหนู
อะไรนะนะ
พี่จุดรักตาหนู
รัดไปเท่าไหร่นะ
รัดไปหมี่นึน
มีนินคืออะไรนะ
ใช่เอาไปหมี่นิน เงียบเลยเงียบเลย
ป้าชื่ออะไรป้าชื่ออะไรครับ
แดดดี้ซาลีครับ
แล้วหมามาเยี่ยหมามีอ่ะ
ปามีไม่มี
อืม ทำไมอ่ะพ่อเลี้ยงเดี่ยวเหรอ
แดดดี้ แดดดี้มันใช่ครับถึงผ้าเลี้ยงเดี่ยว
เก่งจังเลยทำไมพ่อเก่งยังไง
เก่งมากแต่ว่าพ่อไม่ได้อยู่ที่นี่
ก็อยู่ที่ไหนนะ
พ่ออยู่ประเทศเพื่อนบ้านครับ
ไปทำอะไรนะ
พ่ออยู่ที่นู่น
มูมินเหรอไม่ใช่อ่ะไม่ใช่ไม่ใช่
พ่อเป็นน้าร้อน
<laughs> เหมือนกะเหรี่ยงมูซอกะเหรี่ยงมูซอ
อะไรนะนะ
คือเฮียอะไรวะมันกะเหรี่ยงมูซอ
แดดดี้เป็นน้าร้อน
ว่าเฮียกะเหรี่ยงมูซอ
นัดดอนเลยเหรอ
ใช่ แล้วดูชื่ออะไรอ่ะ
อะไรนะนะ
ลุงหัวแดงชื่ออะไร
ชื่อแม็กนับ
เลยครับ วนๆแล้วก็เผาเลย
อะไรวะ
ชื่อแม็กนับบ้านอยู่สามโคกนับ
<laughs> ใช่นะ
โอ้ แล้วพี่ตู่ชื่ออะไร
พี่จุดชื่ออะไร
หนูซื้อหนูซื้อต๊อปซับ หนูซื้อต๊อปซับ
อ่าฮะ
บ้านหนูอยู่เวิร์คพอยต์
ไม่
อ่าถ่ายแล้วนะ
อยู่รังสิตครับ
เรา
มาแล้ว
บ้านหนูอยู่เวิร์คพอยต์ครับ
บ้านหนูเมิร์พอย
นะ
ใช่ครับ
อยู่เมิร์พอย
ใจอะหนูก็อยู่เวิร์คพอยต์แหละครับไปเล่นด้วยกันไหมหนูก็อยู่เวิร์คพอยต์เหมือนกันครับ
บ้านหนูไม่ได้อยู่เมิร์พอย
หนูที่หนูชอบ
หนูอยู่ไหนนะ
บ้านหนูมอชิปปี้
คิตตี้คืออย่างครับ
อันนั้นคืออย่างนะ
บ้านอยู่วอชิปปี้
อ้าว
วอชิปปี้
เหี้ยอะไรวะ กูพูดถึงรังสิตเขาไปบอสซิตี้
ทำไมถึงเงียบอ่ะ
ทำไมเสียงเบาจังอะครับ
เสียงหนูเบามากเลยนะ
ฮะเมาเหรอ
เบามากเลยนะ
ฮัลโหล นานหรือยังน่ะ นานไหม ฮัลโหล เมาไหมอ่ะ
ไม่เมานะ
ไม่เมาครับยังไม่เติมครับ
ใช่นะ
ยังไม่ถึงเวลาเติมครับจะไม่เมาครับ
อ๋อไม่ใช่เมา
เอง
เมา
เอาเบอร์มา
ไม่เมาครับ
เบอร์ยัง นี่ช้าๆสิยังไม่ได้เธอหอย
อุ๊ย
อะไรนะ
น่ามีอะไรทำมาเหรอ
มีครับเดี๋ยวจะไปทำอยู่ครับเนี่ย
โอเคครับไปหาอะไรทำ
ครับผมเช่นกันนะครับถ้าว่างก็ไปหาอะไรทำไปทำเหมือนกันนะครับ
ใช่น้ำบ้านจะไปหายายทำเหมือนกันครับ
ถูกไหม
ได้นับได้นับได้ครับได้ครับ
เพราะว่าหนูก็ไม่มีอะไร นะครับ ดามีบ
เรานอนเล่นหรือเปล่าครับเนี่ย
ฮะ
เรานอนคุยหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้นอนทุยหนูนะ
ทำไมเสียงมันเบาจังเลยอ่ะ
เอ้า
ใช่นะทำไมเสียงเบาจังเลยนะ
แล้วทำไมเมื่อกี้ยังได้ดินอยู่เลยอ่ะ
อันนี้ฮะ อันไม่ผิด
เสียงหนูเบามากเลยอ่ะ
มันเบาขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ครับก็ลองแบบว่า สวัสดีครับสวัสดีครับประมาณเนี้ย
แล้วมันหายเบาหรือยัง
ประมาณนี้ก็ได้ครับ
หรือรัน แบบนี้ก็ได้
อันนี้หายแล้วเหรอ
ใช่ครับ
ไหน
ว้าว หนูก็ไม่รู้มันเป็นอะไรเหมือนกันน่ะ มันเป็นอะไรอ่ะ
หนูจะไปรู้กับพี่ไหมล่ะน้อง หนูจะรู้กับพี่ไหมล่ะ
แล้วน้องจะไปรู้กับหนูไหมล่ะพี่หนูจะไม่รู้แบบน้องเหมือนกันพี่อ่ะ
เออ ลำคอก็ลำคอหนูหนูจะรู้กับพี่ไหมล่ะน้อง
ใช่วันพอ ไปหนูก็ไม่รู้แต่พี่เหมือนกันหรอก
เออ น้องถ่ายรูปให้พี่ดูมาเดี๋ยวพี่ดูให้มาน้องทำเป็นไง
อาม่าเปม
อืม
หนูทำไม่เปลี่ยนเลย
เอาไปซ่อมเอาไปซ่อม
เอาไปซ่อม
ใช่เอาไปซ่อม
เอาไปซ่อม
ลง Windows ใหม่ลง Windows ใหม่เดี๋ยวก็หายแล้วใหม่อะ
วิมโบชื่ออะไรอ่ะ
ใช่นะ
Windows
Windows ใหม่นะเอา Windows 11 เลยนะนะ
ใช่ครับ
วิมโบชิมเมด
Windows Windows
วิมโบชิมเมด
วิมโบอะไรนะ Windows นะ
วิมโบชิมเมดชื่ออะไรอ่ะ อะไรคือวิมโบชิมเมด
Windows
วิมโบ
เออ Windows
วิมโบ
เออ
เออวิมโบ
เออ
เออ
นั่นแหละเว็บโบ11
วิมโบชิมเมด
เออนั่นแหละไปบอกเขาช่างเขาว่าลงให้หน่อย
เอาให้หนูสวย
หมอสั้นที่นี่มีสั้นไหม
ไม่สั้น
สั้นว่าสั้นนะมีนะ
ที่นี่มี
แชร์จอกับบ้าละ
ไอ้หมอสั้นโดนวิมโบ
คุยไม่รู้เรื่องแล้วนะไปดีกว่านะ
เดี๋ยวหมอ
พี่ไปก่อนนะพี่ไปก่อนนะครับหนู
โดนวิมโบยังไง
Windows
เนยวิมโบเนย
Windows หนูโง่อะไรเนี่ย Windows อ่ะหนูเอ้ย
ใจเย็นนะอย่าด่ากันนะอย่าด่ากันนะนะ เวลาเขาพูดแล้วเสียงเขาลดอะแบบ
เออ
สวัสดีนะนะ
เหมือนเขาไอ้นี่ป่ะเขาทำเสียงตัดไมค์
เหมือนไล่เสียงอะ
ไม่เขาทำเสียงตัดไมค์ป่ะ
ไปเร็วนะ
เฮ้ยเก็บรถแป๊บ
ไอเฮียเวทไปเนี่ยไอเฮียเวทไปเนี่ยไอเฮียเวทไปเนี่ย ไอเวท
ไม่เผาพี่เกลอ่ะ
มึงว่าใช่เวทปะ
ไม่น่าใช่
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
ไอเฮียเวทอยู่ทุกที่เลยสัตว์เอ้ย สวัสดีนะมีเรื่องอะไรกันนะ
ค่ะมีรอยสักอยู่ตรงแขน
อ๋อวิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้วตาม
เจอดิเจอดิเจอดิ
ช่วยหนูด้วยนะคะหนูตั้งหมด
นี่ก็จะโดนจับโดนจับ ก่อนเร็วขึ้นมา
พากูหนีพากูหนีก่อน
SIU SIU วิ่งอย่างช้าไอ้เหี้ย
พากูหนีก่อนเลยเฮีย กูไปปล้นมา เลขอะไรอ่ะเลขอะไร
เออแก๊งเหรอเวทเหรอ
เลข313นะ
เป็นยังไงแล้ว เยอะอยู่แล้วตรงหน้า
ให้ทั้งทีให้แฟนเกตเอสกู
แป๊บนึงนี่แบ่งกันไปก่อน
หากว่าเธอผ่านมาได้ยิน
เพลงนี้
เธอก็คงจะทราบกันดีว่าฉันเป็นใคร มอบให้เธอทั้งใจ
เป็นเชี่ยอะไรจุก
เธอไม่เคยสนเลย ไม่สนไม่แคร์และไม่เอา พี่เสกไงไม่เคยฟังเพลงพี่เสกเหรอ